สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Kai Havertz RTG EP สี่สิบห้า ในช่วงเทศกาล FUT Birthday Team หนึ่ง จริงๆ ตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาล Birthday Team หนึ่งนะครับ วันนี้ผมมาเล่นอยู่ในคืนวันพฤหัสนะครับ เป็นค่ำคืนวันสุดท้ายของช่วงเทศกาล Birthday Team หนึ่ง และก่อนที่ทีม สอง จะเข้ามาในคืนวันศุกร์นี้ตอนตีหนึ่งเนาะวันนี้ผมก็เลยไม่มีทางที่จะยอมแพ้กับเทศกาลนี้หรอก เพราะยังมีพาทริกวิเอร่าคาริโอมาคิซิโอลาเฟลเลอากิสมันจูเบลลิงแฮมหลายๆตัวที่ค่อนข้างตึงแล้วผมยังอยากได้อยู่ใน promo นี้ ก็เลยต้องมาเปิดแพ็คทิ้งท้ายทิ้งทวนกันแบบ all in ไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คของรางวัล Division Rival แพ็ค Objective ที่ Grinding มาแพ็คเจอโหมดครับนู่นนี่นั่นไปสามคูณสิบชุดใหญ่ไปสิบสามคูณสิบสี่ชุดใหญ่จะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นการ all in ทิ้งเลยเพราะว่าผมอยากได้มาคิซิโอมาเล่นแทนไลเจอร์ตรงนี้มากๆ ถ้าเกิดว่าเปิดได้มาก็คงจะเป็นเรื่องที่happy มากจริงๆตั้งเป้าแค่มาคิซิโอพอนะ แต่จริงๆอ่ะตัวมันก็ไม่ได้แพงแล้วครับ ราคาแบบว่าสามสี่แสนอะไรเงี้ย จะเก็บเงินซื้อก็เก็บได้แหละ แต่อยากเปิดได้เป็น untrade มากกว่าจะได้มาลงเล่นตรงตำแหน่งกองกลางฝั่งซ้ายทางนี้ได้ลงตัวเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้อาจจะไม่ได้เล่นอะไรมากนะ ตั้งใจจะมา grinding เลยเดี๋ยวจะพาไปดูซีซั่นใหม่ด้วยนะ ตอนนี้ซีซั่นหกเข้ามาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เก็บเลเวลตันในในเดือนที่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีซีซั่นหกมาแล้วก็เก็บเลเวล grinding กันได้เลยมีแพ็คมีนักเตะเยอะมากๆนะครับหลายๆตัวค่อนข้างโหดเลยเป็นการ birthday ทั้งนั้นเลยนะครับทั้งนักเตะปกติแล้วก็ฮีโร่ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะเพื่อนๆโอเค ประมาณนี้ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ EP สี่สิบห้า กันเลย let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับทีมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆมีตำแหน่งเดียวที่ผมเปลี่ยนไปก็คือทางด้านพาซาลกอมนะผมซื้อมาเล่นแทนในขั้นไรไปเพราะมันเล่นไม่ค่อยไหวแล้วนะครับซื้อมาสี่หมื่นกว่าๆนะส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเนี่ยผมเปิดการเล่นไปแล้วมันยังไม่ได้ตัวอะไรมา แล้วก็ของเมื่อวานนะผม save มาเปิดวันนี้หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเปิดกันนะ อย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องพาเพื่อนๆมาดูซีซั่นกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นซีซั่นหกแล้วนะ Memory Lane นะครับเพื่อนๆก็ถ้าของที่เพื่อนๆเห็นในเนี่ยก็แค่เก็บเลเวลให้ถึงนะครับไปตามหา เอส พี จาก quest ต่างๆที่ทยอยมาให้ทำนะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่สามารถเก็บทีเดียวให้เวลตันได้นะครับ เพื่อนๆต้องเล่นไปเรื่อยๆคือ quest มันอาจจะมาใหม่รายวันแล้วก็รายสัปดาห์ ก็ต้องทำให้ครบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำครบทุกอย่างเนี่ยยังไงก็มีโอกาสที่จะเต็มแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้ามาเล่นแบบทุกวันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เก็บเลเวลกันได้เลยนะ พวกแพ็ค พี พี bundle อะไรเต็ม แล้วก็นักเตะก็จะไล่มาตั้งแต่ตัวนี้ดูลาลามิดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูตัวตึงเลยแล้วกันนะ ตรงนี้มีคูลิบารี่แล้วก็จะมีเคสซี่ด้วยนะครับ ของลีซาอูที่จะเก็บไว้ EVO หรือเพื่อนมือใหม่จะเอาไปเล่นก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะมีฟอร์เดนซี่กับแมทฮุมเมลซึ่ง สองตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับ คือที่มันดีก็คือมันได้เร็วแป๊บเดียวเพื่อนๆก็ได้แล้ว แล้วมือใหม่ก็เลือกไปเล่นกันได้เลย แล้ว playstyle ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างฟอร์เรนซี่นี่อยู่ในเกณฑ์เขาว่าเยอะเลยแหละนะครับสำหรับตั้งแต่แปดสิบเก้าแล้วอาจจะเอา พี อี โวต่อได้เร็วนี้ด้วย อย่างแมทฮุมเมลนี่สองคนนี้คืออยู่ลีกเซเรียหมดเลยนะ ก็ ขาดตรงไหนก็เลือกตรงนั้นสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเล่นนะครับ ตัวนี้นะทีมตึงแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาก็มี พี พี อีกเพียบเลยเลเวลยี่สิบเนี่ยจะมีเคอร์ติสโจนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วรูปก็คือเท่มาก แถม ห้าห้า อย่าลืมนะ birthday ห้าห้า ทุกตัวกดชี้ไว้ทุกท่า ส่งให้ทั้งสองเท้า เพจ ball control เกือบครบ ห้า อันอีมีสีเงินติกีตะกาทอง ซึ่งเป็นอันที่ดีที่สุดอยู่แล้วของกองกลางนะครับ แถม finesse shot อีก ซึ่งอย่างนี้ผมต้องเลือกแน่นอน จริงๆ ทีมผมเมื่อกี้ที่ให้ดูเคอร์ติสโจนสามารถมาเล่นเป็นแทนไลเจอร์ได้เลยนะครับ แบบทันทีเลยนะ ทันทีเลยแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเอาไป evo ต่อในอนาคตก็ยิ่งดูดี เพราะว่าหน้าการ์ดมัน stat แค่ แปดสิบเก้า แถมการ์ดมันลง ซี ดี เอ็ม ตั้ง deep line ได้ด้วย ซึ่งจะ perfect กับแผนแล้วเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าค่อนข้างเคลียร์นะ ว่าเคอร์ติสโจนจะเป็น move ที่ดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็เลือกได้นะ เอามาเล่นเป็นกลางรับได้เพจก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ping pass ทองก็เป็นอันที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะก็ลองได้นะครับ ตัวนี้อยู่ทีมโรม่านั่นเองนะ ต่อมาก็จะไปต่อกันที่เลเวล ยี่สิบห้า นะในนี้แพ็คนี่ชุดใหญ่อยู่แล้วเนาะแพ็คดีๆอยู่ในนี้เต็มเลยนะครับ ต้องมีโอกาสเปิดได้ตัวดีมั้งแหละเลเวล ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะมีบาโลเตลลี่นะครับอยู่ในเลเวลนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น ห้าห้า เหมือนกัน Power Shot First Touch แล้วก็ตัวนี้ก็ถามว่าโหดไหมผมรู้สึกว่าเฉยๆนะ แต่แบบมาเก็บไว้เป็น super sub หรือเล่นขำๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเท่แล้วก็unique มากๆ ถ้าชอบบาโลเตลลี่ก็ลองดูได้นะแอนิเมชันในเกมก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีวิลเลียมของฟูลแลมด้วยนะ แต่วิ่งช้ามากเลยสำหรับปีก แต่ว่า playstyle ผมว่าค่อนข้างแจ่มเลยนะสำหรับ playstyle ของวิลเลียนตัวนี้นะ ลงไว้ทั้งซ้ายทั้งขวาหรือเปล่า ได้ซ้ายฝั่งเดียวนะ เพื่อนๆก็ลองดูได้ครับ หรือจะเอาแพ็คก็ยังได้เลยนะเลเวลยี่สิบห้า ต่อมาก็จะมาที่เลเวลสามสิบนะครับ เพื่อนๆก็จะมีแพ็คอีกเพียบเลยเนาะระหว่างทาง แล้วก็จะมาเจอนักเตะตรงนี้เลย ก็คือทางด้านเรนาโตซานเชสนะครับ จากเบนฟิก้านะ จริงๆมีรูปนี่อ่าจริงๆ ตรงนี้มันเป็น FIFA GOAT อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ฟีฟ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยมันมีการ์ดโหดๆมาตลอดเลย ปีนี้ก็เพิ่งจะมีการ์ดจริงจังของน้องมันจริงๆการ์ดมันโหดตั้งแต่สมัยมันอยู่ปารีสตั้งแต่สมัยมันอยู่บาเยิร์นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ดูดิเป็นกองกลางที่วิ่งทั้ง เก้าสิบ เลยนะครับพร้อม invisible ทองกับ long ball แต่ผมรู้สึกว่า playstyle หายไปเยอะเลย ผมคิดว่ามันควรต้องมีแบตเตอรี่ ควรต้องมีแบบอ่า quick step หรืออะไรอย่างเงี้ยอีกหน่อยนะครับ รู้สึกว่าห้า playstyle แบบนี้ก็จะเล่นค่อนข้างลำบาก สี่ ดีกว่า สี่บวกสองเองนะครับ แต่เรื่อง low เนี่ยดีนะ deep line มี ห้าห้า perfect เลยก็ชอบก็ลองดูได้แต่ลิงก์ยากมากเลยนะ เพราะว่าอยู่ทีมเบนฟิก้าแต่ตัวที่น่าเลือกคือตัวนี้มากกว่า คิมเพมเบ้นี่ก็เป็น FIFA GOAT เหมือนกันนะครับตั้งแต่ฟีฟ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คือมีการ์ดมาเฮไลเก่งตลอด นักเตะที่เล่นคู่กับราเฟลวารานแล้วโกงที่สุดแล้ว เมื่อก่อนเขาจะเล่น combo link กันวารานคิมเพมเบ้ตั้งแต่ตัวทองยันตัวสุดท้ายคือมากี่ตัวก็โหดนะครับ defense หกอันนะขาดไปแค่หนึ่งนะ aerial ทอง butcher ซึ่ง combo นี้เป็นอันที่ดีมากๆนะครับ เป็นอันที่ดีจริง ๆ เลย แล้วก็ stat สวยมาก low เต็ม skill ห้า weak ห้า link พี เอส จี ก็พอไปได้นะ stat ก็ค่อนข้างสวยเลย defense physical คือเกิน เก้าสิบ ไปแล้วด้วย อันเนี้ยผมว่าน่าเลือกคิมเพมเบ้นะส่วนตัวนะครับ จะลิงก์ได้ไหมนี่ก็ต้องไปนั่งตัดสินใจกันดูนะครับเลเวลสามสาม สามสี่ จะมี Evo เคลือบสีการ์ดด้วยนะ น่าจะเป็นลาย Birthday นะครับ เขียนว่าเป็น FUT Birthday Season Ladder นะ ที่จริงปกติมาแจกแค่หนึ่งนะ แต่ซีซั่นนี้แจกมาสองเลย แล้วก็เลเวลสามสิบห้าเนี่ยก็จะมีตัวให้เลือกอีกนะครับ ก็จะมีทางด้าน ฮวนแคปเดวิล่าแบ็กซ้ายที่เทพมากๆในฟีฟ่ายี่สิบสอง แล้วก็ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากๆเลยนะ ปีนี้ก็ไม่มีการ์ดมาสักทีสุดท้ายมาแจกอยู่ในซีซั่นนะครับ เป็นแบ็กเชิงเกมรับที่เน้นเกมรับนะ แต่เกมรุกก็พอไปได้แต่ไม่ได้เร็วมากแต่รูป body ที่ค่อนข้างหนา ผมว่าตัวนี้โหดมากๆเลยนะเนี่ย สามารถเอามาแทนเตโอได้เลยอะแต่ปัญหาคือเมื่อไหร่จะได้ กว่าจะได้ก็เดือนเมษาสงสัยเขาเริ่มสาดน้ำกันแล้วมั้งหน้าบ้านผมเนี่ยกว่าผมจะได้เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงตอนนั้นจึงเทพมากอยู่ไหมนะครับ แต่ว่า stat ก็ค่อนข้างดีเลย ก็เอามาใส่ Shadow ก็ได้ pace เต็มอยู่นะ ผมอาจจะเลือกตัวนี้นะ เพราะว่าแคปเดเวล่าดูจะเป็นตัวที่น่าใช้ได้กับทุกคนเลยนะครับ เป็นการฮีโร่แล้วด้วยนะ ห้าห้า ลิงก์ลาลิก้าอีก หรือเพื่อนจะมาเลือกฮิเดโตชินากาตะก็ได้นะ แต่ผมว่าจริงๆผมชอบการ์ดนากาตะมากเลยนะ ตั้งแต่สมัยเป็นไอคอนแล้วแล้วก็การ์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมากแต่มันเท่ แล้วเราเป็นคนเอเชียเนาะได้ตัวแบบนี้มามันค่อนข้าง unique เลย ถ้ามันมาอยู่ใน เอส บี ซี มันก็คงไม่แพงอะถ้าเทียบราคาแล้วมันก็ต้องหากันเยอะ นากาตะคงไม่ได้ตึงเท่าแคปแน่นอนแล้ว playstyle ก็แหลกด้วยนะครับ มีค่อนข้างน้อยเลย แค่ ห้า อันเองนะ playstyle เงินนะครับ อันนี้ต้องเลือกแคปแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมว่าในเรื่องหลังๆเนี่ยน่าเลือกการ์ดมากกว่าแพ็คแล้วนะ เพราะว่าแพ็คมันหาง่ายแล้วอะเนาะจริงๆเวลสามสิบเจ็ดนี่มีอันนี้มาอีกอันหนึ่งด้วยนะ ซึ่งอันนี้ผมกลัวว่าจะเป็นสีม่วงไม่สวยอีกแน่ๆเลยเลเวลข้างหลังนี่แปดห้าคูณเจ็ด แปดห้าคูณสิบเนี่ยแพ็คที่ดีทั้งนั้นนะครับแพ็คนี้อันนี้บางอันอะดีกว่าแพ็คเติมอีกนะ ผมบอกเลยพวกอันที่เป็นแปดเจ็ดคูณสิบอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เลเวลสุดท้ายเลเวลสี่สิบเนี่ยก็จะมีซาอิอาโอเวลันซึ่งอาจจะเป็นเลเวลที่เพื่อนๆน่าสนใจกันกับปีกวิ่ง เก้าสิบเก้า คนนี้ที่ลงให้ทั้งขวากลางรุกแล้วกองหน้าแต่จริงๆก็น่าเล่นแค่หน้ากับปีกขวานั่นแหละ ห้าห้า แล้วด้วยนะครับ trait ball control ขาดแค่ tech อันเดียวนะ พร้อม rapid ทอง trickster ทอง power shot ทองจริง power shot ผมไม่ค่อยชอบนะ ส่วน trickster ผมก็ใช้เอาจริงแค่สีเงินก็เหลือแล้วอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าถ้ามันมี finesse shot ทอง ก็คงดีกว่านี้ หรืออย่างน้อยก็มีแบตเตอรี่เงินเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ยังห่างๆเหมือนกันนะไอสไตล์ก็ยังไม่ได้เยอะมากสำหรับเลเวลสี่สิบ ที่จะได้หลังสงกรานต์อยู่แล้วเนี่ย เอาจริงก็ได้ช่วงสงกรานต์นั่นแหละสาดน้ำก็แน่นอนสำหรับตัวนี้ก็ลองดูได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายถ้าไปเลือกแพ็คอ่ะ <coughs> อันนี้อาจจะน่าสนใจแล้วนะ เพราะว่าแพ็คมันโหดอ่ะ แปดสิบเจ็ดคูณสิบห้า อันนี้ต้องไปนั่งชั่งใจดูว่าถ้าเอามาแล้วได้ใช้ไหม แต่ก็เกิดเพื่อนๆมีตัวที่โหดกว่าแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้ไง สมมุติว่าถ้าผมมีซาร่า Team of the Year ผมจะเลือกโอเวรันมาเล่นแทนไหมอ๋อผมว่าผมไม่เอาอะซาร่าน่าจะโหดกว่าครับเพราะ finesse shot ทองด้วย ว่าจะเอาแพ็คก็ได้นะ ถึงเวลานั้นน่าจะเป็น promo แบบที่เดือดกว่านี้อีกอะเพราะมันมีแต่การ์ดตึงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นจะเริ่มเจอนักเตะ stat เก้าสิบห้า แล้วก็ได้ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า แล้วก็ได้ช่วงแบบเดือนเมษายนนะครับ ก็ลองกันได้เพื่อนๆก็ตามนี้เลยนะสำหรับซีซั่นนะให้ดูคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แนะนำเทศกาล Birthday Team สอง จะไม่ได้พาเข้ามาดูเท่าไหร่นะครับ ส่วน quest ก็จะเริ่มมีมาให้ทำแล้วนะ ก็เริ่มเก็บได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเมื่อทำ เอส บี ซี อันนี้จะเป็นทำประตูหกลูกโหมดไหนก็ได้ได้แค่จบแปดเกมชนะหกเกมโหมดไหนก็ได้เล่นโหมดรัดแล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องชุดก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ Daily Objective ก็เหมือนเดิมคือ quest ยังไม่ค่อยเข้านะต้องรอพรุ่งนี้ประมาณนี้นะครับสิ่งที่เหลือไม่มีแล้วเดี๋ยวเรามานั่งรับแพ็ค Objective ตรงนี้เลยเปิดกันเลยจริงๆ Daily Login นี้ก็เก็บมาเรื่อยๆนะผมไม่ได้รับมาเปิดเลยนะผมตั้งใจมาเปิดกับเพื่อนๆนี่แหละต่อมา Daily Play เดี๋ยววันนี้เล่นสามเกมเนี่ยก็น่าจะได้แพ็คสุดท้ายด้วยนะแต่ว่าผมอาจจะไม่เล่นนะวันนี้เพราะตั้งใจว่าถ้าเปิดก็น่าจะกินเวลาไปเยอะแหละเพราะว่าแพ็คมันเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะเอาไว้เปิด promo หน้าเลยนะครับพวกนี้เป็นแพ็คที่ได้มาอีกเพียบเลยนะแปดสามคูณสาม สามคูณห้า แปดสามคูณสิบเอามาให้หมดนะครับใน Festival Fun นะอย่าลืมไปทำกันแล้วก็จะมี FUT Birthday ครับนะครับผมก็ได้ Guiding มานะแต่ทำไม่ครบทุกอันนะครับก็จะมีแปดสามคูณห้า แปดสองคูณเจ็ด แปดสี่คูณห้า แปดหกคูณสองมาเปิดเล่นกันอีกนะครับนี่น่าจะหมดละสำหรับแพ็คที่ผมได้ทำ quest มานะ โอเค ผมจะเปิดเลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยวนไปทำ เอส บี ซี อีกทีนะครับไล่เปิดทุกอันที่มีใน store ตรงนี้เลยนะครับที่ได้ save มาด้วยนะวันนี้มันต้องมีตัว ดีเข้าทีผมบ้างแหละเริ่มเปิดเลยครับซองแรก let's go เปิดมาด้วยตัวทองแม่ง แปดสามคูณสิบอู้มาแล้วตัวแรกของผมใครเอ่ย ใครเอ่ยเดี๋ยว เฮ้ย เชี่ยโรบอทก้าอีกแล้ว <laughs> อันที่สาม ปึ๊บอันที่สี่แม่งไม่มีสีอีกแล้วนะครับสี่อันออก birthday มาหนึ่งเองนะเนี่ยนี่ซองใหญ่มากเลยนะเนี่ยแปดสามคูณสิบเลยนะเฮ้ยอันที่ห้าแล้วมาได้แล้ว หนัก เก็บไปเปิด promo หน้าดีไหมเนี่ย โหอะไรวะเนี่ยดีสุดแค่แปดสี่เองเหรอทองหมดเลยนะคิดถูกคิดผิดไม่รู้นะครับแต่ไม่แน่มันอาจจะออกดีๆถ้าดีๆมาตัวหนึ่งที่เหลือผมก็ไม่ว่านะ ไม่มีอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ผมกดข้ามมันเลยแล้วกันนะ ฮ่านี่ดีสุดแล้วเหรอ อ่ะอีกอย่างหนึ่งผมจะเก็บการ์ดย่อยพวกนี้ไว้ย่อยนักเตะใน week หน้านะครับเห็น อี เอ บอกว่าจะมียายาตูเล่มาเป็น เอส บี ซี นะครับซึ่งยายาตูเล่เป็นขวัญใจผมอยู่แล้วในเกมมันผมชอบเอายายามาเล่นกลางรับมากเพราะเป็นกองกลางตัวรับที่คล้ายๆวีเอร่ามากที่สุดแล้วแต่เป็นวีเอร่าเวอร์ชั่นที่คล่องเอาตัวรอดได้จ่ายบอลดียิงบอลดีผมก็เลยชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมาแบบโหดเลยนะถ้า อี เอ ไม่โยนเหมือนตอนที่ทำเอาเอสเซียงมาแบบเอามาสี่ playstyle เงินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนั้นนะผมอาจจะเลี้ยวนะแต่ถ้าเกิดมันมาดีๆผมทำแน่นอนนะหวังว่ามันจะมาโหดแล้วกันถ้ามาแบบสาม playstyle เอสเซียงอะผมก็ไม่อยากทำอยู่ดีครับ สมมุติว่าถ้ามันมี trade ส่งแค่ Invisible ทองอันเดียวที่เหลือไม่มีเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องไปดูอย่างอื่นด้วยเออต้องไปดูแบบภาพรวมแต่ว่าคิดว่าสถานหน้าการ์ดน่าจะดีแหละ ก็เดี๋ยวไปลองลุ้นกันนะครับอาจจะไม่รู้ว่าจะมาพรุ่งนี้เลยหรือเปล่านะถ้าถ้าไม่มาก็อีกเลยไปอีกหน่อยผมคิดว่าไม่น่านานหรอกอาจจะมาพรุ่งนี้เลยก็ได้มั้งหรือว่ามันอาจจะมี flashback เดือดๆมาอีกอ๋อใช่เหมือนจะจะมีหลุยโซเรสมั้งผมเห็นอยู่นะครับอันนี้แปดสี่คูณห้าด้วยนะเนี่ย เออหลุยโซเรสดูน่าใช้เหมือนกันนะแต่ลิงก์ยากมากเลยเหมือนพี่โดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหลุยโซเรสมาแบบตึงเหมือนพี่โดเลยทำไงแบบเออมันต้องห้าห้าอยู่แล้วแหละ birthday แล้วถ้าแบบโหดๆขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะเลี้ยวนะเฮ้ย ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่นี่กองหน้าเรามีแล้ว เลี้ยวไม่ได้ ไอ้เทนมาสี่ตัวแล้วเหรอผมยังเปิดไม่เจอเลยอ่ะเทนน่ะผมเปิดมาหลายวันแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลยผมอยากได้มาคิซิโออ่ะจริงๆเทนก็ได้นะผมไม่ติดเลยนะถ้าเอาเทนให้ผมผมก็ไม่ว่านะ แต่ว่าไม่ไม่ออกเลยวะทำไงดีวะเพื่อนๆ เอ้ยเอามาได้แล้วนะ โอ้อะไรวะ ผมออกเข้าใหม่ได้ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่เอาตัวนี้ก็ไม่เอาครับใจคอพวกกระทิ้งให้ผมอย่างเงี้ยหรอมันจะหมดแล้วนะเนี่ย birthday เนี่ย ออกมาอีกตัวนึงนะ แปดสองคูณห้า นี่ยังไม่มี birthday ตัวที่สองเลยนะเพื่อนๆให้ดูเต็มๆไปเลยนะแบบชิวๆให้ดูเต็มๆไปเลยว่ามันเกลือขนาดไหน จะหมดแล้วเนี่ยก่อนไป loop เพิ่มจริงๆไป loop เพิ่มก็ได้มาอีกแค่เจ็ดซองเท่านั้นเองนะไม่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่มันก็ถือว่าเปิดอะเนาะ มันมันจริงๆแพ็คมันก็เยอะแหละแต่เราเปิดแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วไง แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมแหละนี่ผมขอ skip ไปเลยนะ โอ้แปดสองคูณเจ็ดไม่ ไม่เอานะ เริ่มกัดฟันพูดแล้วนะเยมึงเมื่อไหร่จะให้ตัวดีๆผมว่าสักทีเนี่ย เออมาสักที ใครวะ <laughs> อินฟอร์ข้างหน้าดิเฮ้ยแจ็คสัน เชี่ยมึงอีกแก โอ้โหไม่ต้องแน่แน่ แน่แน่ เออเดินตบโชว์อีกโอ้โหโอเคโอเคผมมีความสุขก็ได้ เออขอบคุณนะนี่เป็นนี่เป็น entertain เลยเนี่ยเด็กเอ็นนะเนี่ยเราเนี่ย ยิ่งกว่าเด็กเอ็นอีกนะเนี่ย เออเรากำลังเครียดๆเลยเห็นไอ้สันเดี๋ยวตบไปทียิ้มออกเลยนะเนี่ย อ่ะสุดท้ายแล้วครับแปดสิบหกคูณสอง โอเค สรุปว่าได้มาแค่สองตัวเองเหรอจากทั้งหมดเมื่อกี้นะ จริงดิ ไปดู เอส บี ซี กันหน่อยวันนี้ยังไม่ได้พามาดูเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จริงๆก็จะมีนักเตะมาเยอะนะ อย่างเมื่อวานก็จะมีโคดี้กางโปมาเป็น showdown กับทางด้านเจคอบเมอร์ฟี่ด้วยนะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะอิงตามผลการแข่งขันใครเป็นแชมป์นัดชิงคาราบาวครับนะครับ ถ้าชนะได้บวกสองเป็น เก้าสิบสอง เลยนะ ทางใดทางหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำก็รีบไปทำเก็บกันไว้ได้เลยนะครับ เหลือแค่ สอง วันเท่านั้นเองนะ แคมเปญ mix ซึ่งเราต้องทำแน่นอนนะครับ เหมือนเดิมนะ แล้วก็เปาโลฟูเตร่ผมไม่แน่ใจว่า อี พี ที่แล้วทันหรือเปล่า แต่ผมขอบอกเพื่อนๆตรงนี้เลยนะว่าแม่งเก่งมาก คือแบบผมเอาไปเล่นมาใน ไอ ดี ลองผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างชอบเลย เมื่อวานผมได้ลงคลิปไปในช่องอะลองไปดูฟอร์มนะเขาได้ โคตรจี๊ด จี๊ดมาก เล่นง่ายสุดๆเลย ลื่นปื๊ดเลยนะครับ ลองไปทำเล่นกันได้นะ แล้วก็พวก challenge นี้ก็ข้ามไปนะแปดเอ็ดสามในห้าเดี๋ยวเปิดกันแน่นอน แปดสามคูณสิบสี่วันละสามครั้ง แล้วก็แปดสามคูณสิบวันละสี่ครั้งที่ผมจะเล่าให้ฟังนี่เมอร์เมอร์ฟี่อยู่นี่นะ แต่เมอร์ฟี่คือจะคุ้มก็ต่อเมื่อเพื่อนๆถ้าคิดว่าเป็น เอางี้คิดว่าใครเป็นแชมป์ก็ทำตัวนั้นแหละ อืมเพราะว่าถ้ามันไม่เป็นอ่ะมันไม่คุ้ม แต่ถ้ามันเป็นแชมป์ปุ๊บมันเก้าสองมันจะโหดเลยไง ทั้งสองตัวเลยนะครับก็ขำมาแล้วกันไม่ได้ใช้การ์ดเยอะนะเพื่อนๆแปดสามคูณสิบมาคีแมนอัมมา แล้วก็อย่างนักเตะอื่นก็จะมีอย่างดาคอซ่าตัวนี้ก็ดีนะ อย่าลืมไปทำกันนะครับ แล้วก็มีนิกโป๊ปมาเมื่อวานถ้าเพื่อนๆเพิ่งมาเล่นก็ทำไปเถอะ เพราะว่า เออจะได้แบบมันการ์ดมันสวยด้วยนะครับ แล้วก็ถามว่ามันโหดมากไหมเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ว่าลงตัวจริงได้ แต่ก็ไม่ถึงประตู ที เอส เหมือนพวกยาชินคาซิยะอะไรพวกนั้นนะ ผมว่ายังสู้ตัวไอคอนไม่ได้นะ แต่ว่าก็ทำไปเล่นกันได้ ก็มีแท็บโซบ้าด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อี พี ที่แล้วทันหรือเปล่านะใครขาดกองหลังก็ลองดูได้นะครับ ส่วนจะเลือกตัวไหนเนี่ยอันเนี้ยผมว่าแล้วแต่ชอบเลยนะ ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ นี่ อันนี้คือตัวที่มาวันนี้เลยนะครับ น้องชายของคิริยาเอ็มบัปเป้ เจ้าหนูอีธานเอ็มบัปเป้จะมีสองเวอร์ชันนะครับ จะมีเวอร์กองหน้ากับเวอร์กองกลาง อันนี้มันคงจะเป็นเคสเดียวกับฮาวาร์ดนั่นแหละนะครับ แต่ผมไม่รู้เลยว่ามันจะโหดไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันในเว็บฟุตบินกันดีกว่า ก็เริ่มดูจากตัวกองหน้าก่อนเลยนะ ตรงนี้ก็จะ skill ห้าวิห้าขาซ้าย ลงกองหน้ากับปีก ค่า pace เปิด เก้าสิบห้า มี quick มี rapid มี trickster trivela finesse shot chip shot เฮ้ย trait มันดีเลยนะเนี่ย แต่ต้องดูว่าน้องมันหน้าเหมือนหรือเปล่าในเกมอะเพราะใส่ finisher ไปก็เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าเป็นตัวสำหรับเพื่อนมือใหม่ที่ค่อนข้างดีเลยนะเป็นเจ็ดหมื่นกว่าเองอะเออ น่าสนใจ แต่น้องมันเป็นการทองแดงมาก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นสภาพไหนนะ ก็ไปลองดูกันได้ ส่วนตัวกองกลางเนี่ยก็จะอิงมาให้เล่นกลางเลยนะครับ ลง ซี ดี เอ็ม ได้ด้วยนะ มี Deep Line และ play style ดีด้วยนะเนี่ย เออตัวแต่คือด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันจะผอมขนาดไหนอะผมไม่เคยเล่นการน้องมาเลยแต่ว่าเขาบอกว่าเป็น lean นะ average and lean ใช่ก็จริงๆ trait ส่งถือว่าครบสี่อันเลยนะแบบครบจริงๆอะครบสี่อันแบบ meta เลยที่กิตกากับปิงนี่ก็เป็นอันที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นกองกลาง box to box ฝั่งซ้ายได้เลยนะแล้วก็ stat ข้างในก็บวกมาเยอะนะตัวนี้แอบดูน่าใช้มากกว่านะส่วนตัวผมอะผมคิดว่าดีกว่านะแล้วมันก็เจ็ดหมื่นนะมันถูกพอใส่ anchor ไปเนี่ยก็น่าจะแจ่มเลยนะเนี่ยไม่รู้ เอ ไอ อะไรยังไงต้องไปลองนะเพราะว่าจริงๆน้องมันน่ะการ์ดมันจริงๆอ่ะเอ้ยมันเป็นกองกลางอยู่แล้วน้องมันเล่นกลางอยู่แล้วนี่ดูจากตัวทองแดงนี่จะรู้เลยว่าน้องมันเล่นกลางอยู่แล้วถ้าลิงก์ได้ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆใส่ anchor ไปก็เอาเรื่องอยู่นะผมชอบตรง trait ส่งนี่แหละซึ่งมันดีกว่าที่เห็นแน่นอนเพราะว่ามันเอฟเฟกต์มากๆนะครับสำหรับตรงนี้นะก็ลองดูได้แต่ถามว่าผมจะทำไหมเหรอผมคงไม่ได้ทำนะผมไม่มีนักเตะลิงก์เลยแล้วก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการ์ดมาเปิดกันเลยแป๊บหนึ่งนะ
Seventy-five years later.
โอเคครับเพื่อนๆได้มาแล้วนะครับอีกเจ็ดซองสุดท้ายของ อี พี นี้ แปดสามคูณสิบสี่ สามอันแล้วก็ แปดสามคูณสิบ อีกสี่อันยังไงก็อย่าลืมไป loop ให้ครบนะเพื่อนๆมีโอกาสออกตัวดีค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่าการ์ดมันค่อนข้าง rate สูงทำไปยังไงก็ไม่ขาดทุนแน่นอนเพราะว่าเราใส่ไปแปดสี่บวก inform ตัวนึงอย่างเงี้ย มันยังไงมันได้มามันถ้าเป็นสีสีอย่างเงี้ยมันยิ่งคุ้มอยู่แล้วนะครับนี่ rate สูงมากเลยนะเนี่ย อ่าไม่ใช่ ไอ้ ไอ้เจียนี่อีกแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย มึงอีกแล้วเหรอพอแล้วเพื่อน อะ จะรักอะไรกูขนาดนั้นไม่พอแต่ผมนึกก็เป็นโชเคลลี่เพราะมันมีปีกขวาเซนอนหญิงอยู่ทีมชาติอังกฤษเป๊ะเลยมันเดินเป็นเบสมีผมก็เลย stun ไปนิดนึงว่าแบบไอ้อะไรวะ อ่ะ แต่เมื่อกี้ก็ถือว่ากำไรอยู่นะแบบแจกการ์ดที่ผมใส่ไปอ่ะ ถ้าอย่างนี้อาจจะสูสีอย่างนี้สูสีแต่ว่ามันจะคุ้มจะมี inform นิดนึงที่ขาดทุนต่อไปก็จะเป็นอันที่สาม อ่าผมก็อยากจะออนี่คือเพื่อนๆก็คงเข้าใจนะว่าผม all in จริงๆคือผมเปิดหมดเลยทั้งที่จริงๆผมสามารถ save พวกนี้ไว้เปิดทีมสองได้หมดเลยนะแต่ผมตัดสินใจว่าจะเปิดวันนี้เพราะว่าด้วยความหวังว่าผมจะเอามาคิซิโอทิ้งท้ายแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าผมตัดสินใจถูกหรือผิดเนี่ยถ้าผมได้แต่แจ็คสันนี่แม่งโคตรเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากๆเลยนะเว้ยเพื่อนๆ อ่าซองนี้มันอาจจะแจกให้วันไดผมมาใน week หน้าก็ได้นะเว้ย โอ้ จะหมดแล้วไม่ ทองอีกแล้ว โอ้โหเจ็ดซองเจ็ดซองชมพูอันเดียวก็ถือว่าแย่อยู่นะอ่ะมาเอาให้มันสุดไปเลย โอเค นี่เป็นการแบบเป็นการปิดคลิปที่เหงาที่สุดคลิปหนึ่งเลย แต่ผมก็จะลงอยู่ดีนะ ก็ถือว่าเปิดแหละ ก็ได้มาอัปเดต season ด้วยเนาะ season อัปเดต season กันหน่อยอ่ะอันนี้ขั้นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะนะครับ เออ last minute เร็ว last minute ประตูสุดท้ายพีคกันเพื่อน โอเค เอาเพื่อนๆ ผมลืมรับของรางวัล Division Rival ไปเปิด คลิปนี้ยังไม่จบ ผมนึกว่าซองเมื่อกี้จะเป็นซองสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวรับไปเปิดกันเลย เพราะเราตั้งใจว่าจะ all in นะครับ ผมก็ได้ Division สามเหมือนเดิมนะครับแล้วตอนนี้มันจบ season แล้วมันอาจจะ re-rank ลงมานิดหนึ่งด้วยนะครับ อาจจะก่อไปเป็น ดี สี่ นะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ rank นี้ค่อนข้าง happy นะ ผมก็เล่นเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปสูงให้มันตึงเล่นจนเหนื่อย ก็จะมี mega pack นะครับ แปดสิบห้า พี พี หนึ่งในสี่ Elite Season สาม Review ที่มีการ์ดเก่าๆเนาะ แปดสิบสี่ Team of the Week แปดสิบคูณสามสิบ เงินอีก ห้าหมื่น แล้วก็ แปดสิบคูณยี่สิบ อีกด้วยนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับ ไม่เก็บเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะขายได้ไหมนะ แปดสิบห้า พี พี หนึ่งในสี่ ผมตกใจไหม <laughs> ผมนึกว่าจะเป็นตัวเทพๆแม่งเป็นเป้เลยหน้าโยนขึ้นไปก่อน นี่เขา re-rank มาเป็น rank ห้าเลยนะครับ ลงมาสอง rank นะเพื่อนๆ ก็ต้องรีบไต่ขึ้นนิดนึงไหมเหรอเพราะว่าของรางวัล rank ห้ามันก็ไม่ค่อยเยอะ ไปแช่ไว้ที่ ดี สามกำลังสวยๆเลยนะครับอ่ะมาเปิดทิ้งทวนกันนะ เริ่มจาก Mega Pack ไป ไม่มีนะครับ อันนี้ทองม้วนเหมือนเดิม ได้มาเป็น โอ้โห หนัก Elite Season สาม and สี่ Review Thunderstruck กองหน้า อาเจน โอ้ ไม่ ไม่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  โอ้ ตายแล้ว อีคาดี้กับเอนดริกนะครับ ต่อไปก็ แปดสิบ Team of the Week Second Right มา ไม่ได้ หมดแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้หมดจริงๆแล้ววันนี้ แปดสิบคูณสามสิบ มาดิ ช่วยทีเธอ inform นะข้างหน้า ช่วยพลิกก็เป็นแบบตัวโหดๆหน่อยได้ปะวะ แต่ไม่ใช่ฮีโร่แล้วแน่ๆครับ อิสโก้สัตว์เก้าสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อันสุดท้าย แปดสิบคูณยี่สิบ อันนี้ก็ไม่มีครับ อันนี้คืออันขายได้นะแต่ทองมาเลยนะครับ ก็โยนขึ้นไปโอเดกาดขอบคุณนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ quick sell ไว้ให้หมดเลย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วสำหรับคลิปนี้มันเกินเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดไอคอนสักทีหนึ่งแล้วกันเนาะแปดเจ็ดไอคอนเผื่อมันจะไปออกดีตรงนู้น ก็ลองดูสักหน่อยนะเพื่อนๆ เปิดทิ้งท้าย อี พี นี้กันนะ เรียบร้อยได้แล้วครับเพื่อนๆไอคอนนะ ทิ้งท้าย อี พี นี้ตรงนี้เลยยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิปวันนี้นะครับ ไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรดีๆทิ้งท้ายหรือเปล่านะเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะ อี พี นี้เกลือยาวๆมาเนี่ยจะไอคอนดีๆสักตัว อย่างเช่น The King Pele The King Henry เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับอ่ะลองดูเลย ถ้าออกตัวดีเดี๋ยวผมจะทำอีกอันนึงด้วยอ่ะผมพูดบนไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวแรก คเลสปูโย วิดิช โอ้ลิเวอร์เล่มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะวันนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าผมคาใจผมขออีกทีหนึ่งแล้วกันไหนๆมันก็ไหนๆแล้วได้แล้วครับเพื่อนๆ การ์ดแทบหมดทีมาบอกเลย ต้อง all in มากๆเลยเนี่ยนี่จริงๆมันเป็นการ์ดที่ผมจะเอาไปทำยายาตูเล่เลยนะเพื่อนๆ ผมขอ The King Only หน่อยเถอะนะ อี เอ นะ สักครั้งหนึ่งเลยมา ขวาสุดมั่งตัวแรก ขวาสุด ตัวที่สอง please ไม่ อ่า ไม่ ไม่น่าทำเลยเนี่ยตัวเซนทูเรียนคือการมันเก่ามากอะเพื่อนๆผมทำไปทำไมเนี่ย โอเค อันนี้ครบถ้วนแล้วก็ปิดคลิปนี้ได้จริงๆนะ แล้วก็ทีมของผมนะครับ หลังจากจบ อี พี นี้ก็ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย ไม่ได้มีขยับเขยื้อนอะไรนะครับ แล้ววันนี้ขอไม่เล่นนิดนึงนะ เดี๋ยว อี พี หน้าก็มาเปิดการ์ดตำราการ์ดท่วงทีมสองกันเนาะ ก็ฝากเพื่อนเราติดตามใน week หน้าด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันทีใน อี พี หน้าทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ